ปลาหัวแข็งนะ เรามาเข้าทีหลังมัน
ออกมาสิลูก
มากินรูปหัวแข็ง
ตวด ว้าว
หัวแข็งตัวแรก
โอ้ใส่บิ๊กเลยมั้ย
เอ้ย
ตัวแรกแหกมัน
งามๆเลย ใส่นี่งามๆเลย
มึงไกลๆ
ทอดตา
โอ้ยใหญ่ๆไข่เต็มท้องเลย
ไทยวะ
ไข่
ตัวแรกมาแล้วครับ
งานเขาเพื่อนโตแล้วครับตอนนี้ โอ้ยหัวแข็ง
มันก็ดึงแห้งหรอวะ
นึกว่าใส่บิ๊ก <laughs> โอ้ยซ้ำนี่ก็เด็ดแล้ว
แห้งกินแห้งข้าแต่เว้าโทรศัพท์
ทุละแม่งน้ำแต่นั่น
เอาแล้ว
ห่วงแต่น้ำปลาสลิดนี่ปลานิ่นคอยนี่เบิ้งนี่
เยอะ
ห่วงยังปลานิ่นปลาเอาปลาสลิดตลาดอ่ะ
ตาย นี่
แล้วเขาสิว่าเราบ่ทายเขาอีกเนาะ
ปลานิ่น
แข็งแล้ว
โอ้หัวแข็ง
โอ้ย
มันติดกัน
อย่าไปอยากน้ำเขาเนอะ
ไหลไหลไหล
ไหน พี่พาเมียพี่มาอยู่
ไม่แข็งบ่
ครับ
ใส่เดียวกันเลย
นี่ ใส่สวยๆ ทีมงานบอลอแต่หาเก็บมา หัวแข็งแล้วมั้ง อุ้ย อุ้ย คือโหดใช่หรอ
หัวแข็ง
อ๋อ
ใส่เดียวกัน
หัวแข็งหัวแข็ง
<laughs>
ถ่ายคลิปส่งทุกวันเผลอๆเดือนหน้า
โอ้โอ้โอ้ อะไร
ไหนล่ะ มาง่ายๆสิลูก
โอ้โหหัวแข็งก็บอก ใส่เดิมเลย รุ่นนี้เยอะ
นี่ มาอีกแล้วครับ
นั่งเฝ้าแท้แท้ ยังบ่เห็นปลากินเบ็ดอยู่
หลังจากที่ไปตกปลามาได้ครับพี่น้อง นี่ครับกับย่างครับ ปลาหัวแข็งครับพี่น้อง เบิ่งตอนนี้
ไข่ไข่ไข่ทะลักอ่ะ
ไข่ทะลัก นี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไข่
กินน้ำกันกินน้ำกัน
ไข่หล่นอ๋อ เป้าครั้งนี้ขันย่างปุ๊บกิน แซ่บขึ้นอย่างนี้ครับช่วงนี้ฤดูกาลนี้มันเนาะ ช่วงเดือน ถ้าเดือน7 เดือน 7 เดือน 8 นี่ มันแฮงครับพี่น้อง พู้นน่ะ
หยด
น้ำมันหยด เพราะว่าช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงฤดูวางไข่เนาะ ปลาเขาก็สิสร้างไขมันครับ แคลอรี่ สร้างแคลอรี่หลาย เอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง แจ๋ว ไผมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบสสาวรินทร์นำด้วยครับ ฝากกดซับสไครบ์กันหลายๆ นะครับผม เยี่ยม บ๊ายบาย ไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม
นี่เฉพาะวันนี้บ่นี่